สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารีวิวว่าเซเว่นมีการชำระเงินแบบไหนกันบ้าง ไปดู อย่างแรกเรามาเลือกซื้อสินค้ากันเลย เราจะซื้อเป็นนมนะคะ ได้แล้วไปจ่ายตังค์กัน ตัวอย่างในคลิปนะคะ เราจะเลือกวิธีการชำระเงินแบบเงินสดค่ะ ตอนที่กำลังชำระเงินพนักงานจะถามว่ามี All Member ไหมคะ ถ้ามีให้กดหมายเลขโทรศัพท์ของตัวเองและกดปุ่มสีเขียวเพื่อยืนยันค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยเลยค่ะ จากนั้นก็รอตังค์ทอนจากพี่พนักงานแป๊บหนึ่ง นี่ไง ได้ตังค์ทอนแล้วกลับบ้านกัน นอกจากมีการชำระเงินแบบเงินสดแล้ว ก็ยังมีการชำระเงินผ่านแอป 7 Thailand และการชำระเงินผ่าน True Money Wallet อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย